คนอื่นที่เขามีพี่เลี้ยงเขาก็พาพี่เลี้ยงมาแต่น้องก็บอกว่าไม่มีพี่เลี้ยงและพี่ปุ้ยก็เคยถามพี่นักเคยถามก็บอกว่าไม่มีไม่เป็นไร คือจะมีไม่มีไม่ใช่ประเด็นนะคะก็ น้องก็มานัดมาคุยกันน้องก็จะคุยว่าน้องมีปัญหาเรื่องของสุขภาพเรื่องของ เธอเป็นปัญหาสุขภาพมานานละ คือก็คงจะมาบอกพี่ปุ้ยนะคะจริงๆมันมีรายละเอียดปลีกย่อยอะไรอีกเยอะที่ อันนี้แหละพูดด้วยความสัตย์จริงว่าขอไม่พูดตรงนี้เพราะการพูดตรงนี้เนี่ยมันก็มองได้สองมุมเหมือนกับเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเอาเรื่องของเด็ก มาพูดคุยแต่จริงๆแล้วมันมีประเด็นถ้าเราไม่รู้จักยั้งคิดเนี่ยแล้วเราพูดออกไปแน่นอนมันเกิดความเสียหายแน่แต่เอาเป็นว่าพี่ปุ้ยไม่พูดและหลายๆเรื่องที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่ากองน่าจะเก็บไว้เป็นความลับไม่ควรเอามาพูดเด็กเสียอนาคตนู่นนี่นั่น จริงๆคุณผู้ชมคะ มันมีเรื่องอีกเยอะ นะคะในการจัดการประกวดตั้งแต่ปีที่แล้วปีนี้ เราไม่เคยเอาเรื่องของเด็ก ออกมาพูดเลยถ้าจากกองนะคะ ในขณะเดียวกัน เราซะอีกคอยพยายามตามเซฟตามดูแลปกป้องลูกๆของเราทุกคนให้เขาอยู่ในความพอเหมาะพอดีในความมีเกียรติที่เขาพึงจะได้รับ แต่เรื่องนี้เนี่ยนะคะมันเกิดว่าทำไมถึงออกสื่อไป เราลองใช้ตรรกะของเราคิดที่ดีค่ะ เรื่องนี้มันไม่ใช่ความผิดที่เป็นปัจเจกบุคคล มันไม่ใช่ความผิดที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องส่วนตัวของตัวเองคนเดียวเช่นสมมุติพี่ปุ้ย ไป ขโมยของพี่ปุ้ยไปทำอะไรก็ตามที่มันเป็นความผิดของตัวพี่คนเดียวอะ กอง ควรจะเรียกมาจัดการแล้วก็ทำอะไรก็ได้เงียบๆไป แต่นี่คนละเรื่องนะคะ อันนี้มันเป็นเรื่องที่ เป็นความละเมิด เป็นการผิดกฎของกองที่มันไปเกี่ยวข้องกับชีวิตคนอื่นๆที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่อีก29คน คิดดีแล้วค่ะ อันดับแรกพี่ปุ้ยเองก็ไม่ได้เป็นคนโพสต์โทรไป หาอ้ำทันทีคุณอ้ำ เกิดอะไรขึ้น ในขณะที่น้องกำลังคุยกับพี่ปุ้ยในห้องประชุมที่ออฟฟิศ ไม่ตรงนะ พอผู้จัดการคนนี้บอกปุ๊บพี่เนี่ย ความรู้สึกแรกคือตัวชาตั้งแต่เส้นผมไปถึงปลายเท้า พี่ก็มองหน้าเขา คือพูดไม่ออกเลยนะ แต่ถามว่า คุณทำได้ยังไง คุณเอาเปรียบผู้แข่งขันคนอื่นๆได้ยังไง คุณเข้ามานั่งฟังนั่งประชุมทุกเม็ดทุกช็อตคุณรู้แม้กระทั่งวิธีการที่เราจะคัดนางงามคุณรู้แม้กระทั่ง policy ที่กองจะใช้ในการ watching อ่ะพูดง่ายกำจัดจุดอ่อนอ่ะ คุณรู้หมด คุณรู้กลยุทธ์ของกองทั้งหมด พี่ปุ้ยยังชมว่าตั้งใจประชุมนะเด็กคนนี้จดทุกอย่างมีความทุกอย่าง วันนี้มาเปิดตัวว่าเป็นผู้จัดการน้อง แปลกไหม คำถามบอกว่า บางคนก็บอกแล้วกองทำไมไม่รู้จักสอดส่อง คนจะขโมยขึ้นบ้านเนี่ยนะคะปิดประตูบ้านดียังไงขโมยมันก็แงะได้ นะคะ แล้วอย่างหนึ่งค่ะในเพจ IG น้องที่ขึ้นเบอร์เขาอะก่อนหน้านี้มันไม่ได้มีเบอร์เขานะคะมันจะมีเขียนไลน์แนทนัดอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งเราก็ไม่สนใจเราเห็นค่ะแต่มันไม่ใช่อันนี้ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ตกไปเนาะถ้ามันไม่เกี่ยวข้องกับการละเมิดคนอื่นๆเขา แต่พี่ปุ้ยก็รับไม่ได้อันหนึ่งที่บอกว่า ให้กองทำเงียบๆไป แล้วก็ไปคุยกันเองแล้วค่อยปัดเขาตกรอบไปก็ได้อันนี้ไม่ดี หลอกลวงคนทั้งประเทศ คุณจะหลอกให้เขาโหวตให้ต่อเหรอคะ จะหลอกให้เขาโหวตเหรอคะ แล้วความผิดมางุบงิบงุบงิบพูดกันสองคน Real You ค่ะ Real You Real Universe ถ้าอย่างนั้นเนี่ยหมายความว่ากองก็อยากได้ตังค์โอ้ยสมรู้ร่วมคิดไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจัดการเธองุบงุบงิบงิบ แข่งขันต่อไปไปปัดตกรอบสุดท้าย มันยุติธรรมกับคนที่เขารักเขาโหวตหรือเปล่า มันยุติธรรมกับเด็ก29คนที่จะต้องเข้ามาแข่งขันด้วยกันแล้วก็สู้ตายอะ่ะแต่เป็นการสู้ตายที่ไม่รู้ข้อมูลเลยว่า เอ้ยกองก็จะจัดการอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นนะ ไม่แฟร์ค่ะ เพราะฉะนั้น ยังไงก็ตาม พี่ปุ้ยก็ต้องคุยตรงนี้ และวันนี้ก็ไม่เอ่ยชื่อด้วยนะคะ และวันนี้ก็ไม่มีการปลด แต่เราจะให้โอกาสน้องภายในวันนี้48 3วันละเกือบ3วันละ ก็ให้น้องสละสิทธิ์ไปเพราะน้องก็มีปัญหาเรื่องของสุขภาพที่น้องบอกมานะคะ จริงๆน้องมีเงื่อนไขด้วยนะคะน้องขอไว้ว่าจะต้องอะไรยังไงยังไงยังไงเพราะกระแสน้องมาแรงมาก แต่ขอพี่ไม่พูดอันนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคล พี่จะไม่เอามาพูดแต่เรื่องความผิดของพี่เลี้ยงที่แฝงตัวเข้ามาเนี่ย แล้วเกื้อกูลกันในกองทุกอย่างโดยใช้ความเป็น ทีมของกองอันนี้รับไม่ได้ ถ้าเกิดว่า เรียกกันมาคุยแล้วไปปัดตกรอบหลัง มันจะเป็นไปได้ยังไงคะ คะแนนเขาก็ต้องสูงลิบลิ่วกับทุกคนสูงแบบทิ้งห่าง ในเมื่อคะแนนเขาทำได้สูงทิ้งห่างจะด้วยเหตุอะไรก็ตามเพราะกองไม่แจ้ง คุณอ้ำไม่ได้แจ้ง ไม่แฟร์เลยนะคะ หลอกลวงประชาชนค่ะเราจะไม่ทำ อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณอ้ำตัดสินใจแจ้งคุณอ้ำก็คงจะตกใจเพราะโดนพี่ปุ้ยถล่มไปว่าเฮ้ย นี่มันอะไร คุณทำอะไรกันเนี่ย ทำไมทีมคุณอย่างนี้งี้งี้ เขาก็ต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจของเขาเขาก็เสียใจมากร้องห่มร้องไห้ไปเยอะคือตกใจแล้วเขารู้สึกที่เขาร้องไห้ไม่ใช่อะไรนะเขารู้สึกว่าแย่ มันเป็นการทำผิดต่อน้องๆอีก29ชีวิต ยังไม่นับที่ไม่ได้โกลเด้นเทียร่ายังไม่นับที่แน่นอนคนใดคนหนึ่งเข้า30มันก็ต้องตัดคนอื่นออกไป คนพวกนั้นอย่างน้อยมี1คนที่เสียโอกาส กับการกระทำในครั้งนี้ อันนี้ก็ขอชี้แจงไว้อย่างนี้ค่ะ
จริงๆเหมือนมันมีข่าวลือออกมาว่าทางกองทราบเรื่องนี้มาสักพักแล้วแล้วก็กำลังสืบกันอยู่อะไรเงี้ยอันนี้จริงไหม
ไม่สักพักหรอกค่ะทราบ2วันค่ะทราบวันที่ไปอยู่ที่หัวหิน เพราะเริ่มมีทีมงานมากระซิบ ว่า รู้สึกพี่คนนี้ แปลกๆละมันมีการดูแลกันเป็นพิเศษ มันมีการกระซิบกระซาบอะไรกันหลายอย่างอะเอางี้ดีกว่ามีการจับดึงมาให้สื่อมวลชนเนี่ย สัมภาษณ์แต่คนนี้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 แบบเดียวเลยนะ อันนี้เป็นข้อสังเกตทีมงานพี่ซึ่งทีมงานพี่ก็มาบอกว่ามันไม่ work ไม่ยุติธรรมกับคนอื่นๆพี่เริ่มจับตา แล้วพี่ก็มีการพูดลอยๆเหมือนกันใครทำอะไรไม่ดีไว้นะอย่าให้รู้ ฉันเอาถึงที่สุด ก็คงจะเป็นจุดนี้หรือเปล่าไม่รู้ที่ทำให้เขาตัดสินใจเนี่ย เดินเข้ามาหาพี่ ในวันนั้นแต่ว่าน้องเขายังไม่ได้ขอโทษอะไรนะคะคนที่ขอโทษเนี่ยคือผู้จัดการอันนี้ต้องรับรู้ร่วมกันค่ะ
พูดถึงสัญญาค่ะพี่ปุ้ยที่เหมือนทีมงานแต่ละคนอาจจะต้องมีการเซ็นสัญญาความลับกับทางกองประกวดอันนี้มันส่งผลยังไงแล้วเขาต้องรับผิดชอบอะไร
มีค่ะมีค่ะ ค่ะ ก็จริงๆเขาต้องรับผิดชอบแหละค่ะมีคนถามว่า มันต้องรับผิดชอบแน่ๆแต่ว่า <laughs> หนูจะให้พี่ไปปรับเป็นเงินเขานะก็เกรงว่าจะเดือดร้อนกันไปใหญ่ ก็ไม่ได้จุดประสงค์เนี่ยไม่ได้คิดว่าจะต้อง จริงๆมันเป็นกฎอะเนาะแต่ว่าพี่ก็ไม่ได้ไปเล็งความสำคัญอันนั้น วันนี้พี่ไม่ได้เล็งความสำคัญความผิดนะคะในเมื่อเรารู้ว่าผิดพี่พูดไปแล้วว่าผิดจบวันนี้สิ่งที่พี่โฟกัสมากที่สุดก็คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในวัน prelim แล้วก็ final ทำยังไงเราจะได้เพชรเม็ดงามสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในวัน prelim แล้วก็ final ทำยังไงเราจะได้เพชรเม็ดงามเพื่อไปคว้ามง3ให้ประเทศไทยใจคิดแต่เรื่องนี้ค่ะ
พี่ปุ้ยค่ะตอนที่พี่ปุ้ยบอกว่าน้องขีดเส้นตายวันนี้ที่จะให้แบบว่าจะลาออกเองอะไรถ้าน้องไม่มา
ค่ะ ค่ะ
พูดกับพี่ปุ้ยว่าหนูขอสละสิทธิ์อะไรอย่างนี้พี่ปุ้ยจะดำเนินการอะไรยังไงต่อไปคะ
ก็คงจะต้องดำเนินการ ก็คือไม่มีชื่อน้องอยู่ในการแข่งขันอีกต่อไปอะค่ะ เพราะว่ามันพี่ตอบเด็กทั้ง29คนไม่ได้เขาน่ารักกันมากนะคะเขาสู้เขาหนักเขาไม่มีอภิสิทธิ์เขาไม่มีอะไรเลย มันก็น่าแปลกไง อาจจะเป็นความอันนี้ก็พูดไม่ได้แหละมันอาจจะเป็นการเตรียมตัวดีของน้องคนนี้เป็นความเป๊ะความ professional ของน้องที่ทุกอย่างมันออกมา perfect หมดทั้งการเตรียมตัว จัดเสื้อผ้ามันเป๊ะไปหมดแต่อีก29คนมันก็มีขาดๆกันเกินบ้างผิดพลาดบ้างอะนะคะเพราะว่ากองก็จะแจ้งวันต่อวันเพื่อจะดูความพร้อมของแต่ละคนว่ากรณีที่มีสถานการณ์ฉุกเฉินการเตรียมตัวแบบฉุกเฉินการเตรียมสถานการณ์แบบฉุกเฉินคุณรับมือยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ย29คนก็จะมีขาดขาดเกินเกินหลุดหลุดอันนี้เป็นธรรมชาติค่ะที่เขาจะได้เรียนรู้
ตอนนี้ผู้เข้าประกวดอีก 29 คนที่เหลือมีมาถามกับทางกองหรือว่าทางกองได้อธิบายอะไรน้อง
ก็อธิบายคร่าวๆแล้วก็บอกน้องๆเข้าไปว่าให้ส่งกำลังใจให้กันอย่าว่าร้ายอย่าทับถมกันคนเราเนี่ยมีโอกาสผิดพลาดได้อย่างที่พี่ปุ้ยบอกว่าเขาก็ไม่ได้ไปฆ่าใครตายหรือไม่ได้ไปค้ายาเสพติดหรือไม่ได้ไปขายชาติอ่ะไอความผิดอย่างนี้มันก็คือความผิดแหละแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ความผิดที่ว่าโอ้ยจะต้องแบบ ไม่มีที่ยืนในสังคมก็ขอแค่ให้น้องเนี่ยเอากลับไปคิดแล้วก็ปรับปรุงตัวแล้วก็ก้าวเข้ามาอย่างพร้อมและการที่จะมีใครเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยน้องต้องดู attitude ของพี่เลี้ยงคนนั้นว่าจะพาเราดิ่งเหวหรือไม่ เพราะมีน้องๆหลายคนที่พังเพราะพี่เลี้ยงก็มี แม้กระทั่งในกองประกวดของพี่ปุ้ยมีน้องๆหลายคนที่ไม่สามารถกระเทาะเกราะออกมาเพราะโดนพี่เลี้ยงหรือโดนผู้ปกครอง เขาเรียกว่าอะไรครอบอะ สั่งการครอบ จนเขาหมดความเป็นตัวของตัวเองของเขา พอเรามองสไตลิสต์มองพี่เลี้ยงมองเรารู้ละเด็กคนนี้ ในยามที่เขาเป็นตัวของตัวเองอะ เขากลับมีเสน่ห์มีความน่าติดตามมีความน่าค้นหา มากกว่าเวลาที่เขาเตรียมพร้อมที่จะเป็นควีน ก็เลยบอกว่า พี่เลี้ยงที่ดูแลนางงามเนี่ยถ้าคุณรัก ลูกๆของคุณจริงอยากจะส่งเขาให้ถึงจักรวาลเนี่ย คุณต้องเป็นนะคะ คุณอย่าเอายาพิษ กรอกเขาวันละเล็กละน้อย ในที่สุดแล้วเขาจะแย่